อันยองอันยองค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjumMa Channel กันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็อยู่กันกับเคโอเมจิเนาะ ตอนแรกก็กะจะไม่ทำคลิปหรอก แต่ว่าพอเข้ามาแล้วก็นึกขึ้นได้ว่า เออ วันนี้วันที่สี่เมษายนนะทุกคนมันมีกิจกรรมเนาะอีสเตอร์ใช่ไหมเนี่ย เป็นกิจกรรมกินนารีนะคะ มันถึงวันที่ มันถึงพรุ่งนี้นะคะ วันที่ห้า ก่อนเที่ยงนะคะ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีเนาะ มันก็จะหมดเนาะ เป็นการท้าทายกินนารีนะคะ ยี่สิบ ครั้งนะคะ เมื่อกี้ลอง ลองลงไปรอบนึงแล้วนะคะ ก็ง่ายอยู่นะ มันก็ ง่ายๆนะคะ ก็ไม่ได้ยาก ก็ มาเตือนทุกคนนะคะ ว่าอย่าลืมลงกันเนาะ มันเป็นของเนาะ เมื่อกี้ลงได้ เพชร ยี่สิบ ไม่ใช่ ได้หยกนะคะ ยี่สิบ นะคะ เดี๋ยวเรา ลองมาดูกันอีกทีเนาะว่ามันจะ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร ได้หยกหรือเปล่า อันนี้อะไร อ๋อ นี่หาห้องนะคะ อันนี้คือสร้างห้องเองใช่ไหม ลงคนเดียวได้ไหมอ่ะ เอาลงคนเดียวก็ได้นะทุกคน กด private ไปเลยค่ะ คนอย่างเราน่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะทุกคน อืม อ่ะ ไปค่ะ ง่ายอยู่นะทุกคนดูดิ แค่ใส่ตัว damage ไปก็จบละ อ๋อ นี่นะคะทุกคนเรียบร้อย แค่นี้เหรอ อืม หรือว่าเราต้อง challenge นะ เราถึงจะได้เพชร เมื่อกี้เราได้อะไร เมื่อกี้เราได้ชูชีใช่ไหม เออ เดี๋ยวเราลองไปลงกับคนอื่นดูนะทุกคนว่ามันจะเป็นเหมือนกับเมื่อกี้ไหม อยากรู้เหมือนกันว่าของจังหวะมันจะต่างกันไหมแต่ละรอบ โอเค มีไฟ มีนี่ อ่ะๆ ไปค่ะ ว้าย ดีจังเลยอ่ะ ใครอ่ะ รูปจริงปะเนี่ย รูปจริงรูปปลอม
我らを照らしたまえ。
แอดไว้ก่อนหนึ่ง <laughs> กดไลค์ก่อนนะคะนี่ <laughs> แต่แล้วทุกคนนี่มาอัดคลิปอะไรเนี่ย ว้ายเขารับเฟรนแล้วหรอ
私と一緒にお月見しようよ。
นี่ตามเมื่อกี้ก็เจอคนนี้นะทุกคน <laughs> ตายแล้ว อืม โอเมจิมันดีอย่างนี้นี่เอง โอ้ my god
照らしたまえ。
อีสเตอร์ อีสเตอร์ อย่างนั้นเหรอ อีสเตอร์ อืม โอเคนะ เปลี่ยนอันว่าน่าจะสุ่มนะคะ สุ่มออก แต่รอบแรกที่ได้มันได้เพชรนะ ฉันดวงดีเหรอ รอบแรกอะ <laughs> นะคะ ก็ตามนั้นนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ มาเล่นกันเนาะ กิจกรรมลง ยี่สิบ ครั้งนะคะ แค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะ วันที่ สี่ เมษายนถึงวันที่ ห้า นะคะ โอเคเนาะ อ่ะ เอาเป็นว่าก็ อ่ะ เอาใหม่ทุกคน เมื่อกี้ลืม อย่าเพิ่งไปเดี๋ยวก่อน มันไม่ใช่มีแค่กิจกรรมกินนารีนะทุกคน มันจะมี skin ด้วยนะคะ เป็น skin นี่นะคะ skin กระต่ายชายนะ อุซางิ เหมือนว่าจะลดแค่วันอีสเตอร์อย่างเดียวเหมือนกันนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมมาซื้อกันนะคะ อืม เก็บลืมไปแล้วเชียวนะคะ ว่ามันมีนี้ด้วยนะคะ ที่อัปเดตไปน่าจะมีเท่านี้เนาะ โอเคนี้น่าจะมีอันนี้มา อุ๊ย Spring Fest มาแต่เมื่อไหร่ อ๋อ Spring Fest มานานละ อันนี้ก็อย่าลืมไปเล่นกันนะคะ ก็เก็บแต้มเนาะไปแยกยันแตกกันนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้ อ่ะ ทบทวนกันอีกสักหน่อยนะคะ อะไรอ่ะ อุ๊ย สีดาวเลิศนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับกิจกรรมที่อัพมานะคะ ก็จะมีตีบอสกินารีนะคะ กับ อ่า skin วันนี้นะคะ ลดแค่วันนี้นะคะ หมดวันพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงนะคะ วันที่ห้าก็หมดแหละ โอเค น่าจะไปจริงๆแล้วล่ะ อ่า ก็บ๊ายบายค่ะทุกคน ใคร อ่า ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง AJUMMAS Channel ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามกันที่ Facebook AjumMA Channel ด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อันยอง